สิบสาม เศษสิบสี่ส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมิใช่ข้างามล่มแผ่นดินเล่มสาม สี่แรงเอบวกเสียนอ๋องที่จนตรอกต้องการวางแผนสังหารไท่จื่อระหว่างเดินทางกลับ ในเวลาเดียวกันฮ่องเต้อาศัยการล่าสัตว์เพื่อมอบตราผู้บัญชาการกองทัพ ทำให้เหล่าองค์ชายต่างต้องการช่วงชิงแต่รุ่ยอ๋องกลับได้รับพิษจนหมดสติเฉียวฉู่จึงต้องนำทีมล่าสัตว์เองแถมเธอยังได้รับทราบความลับที่ยิ่งใหญ่ของเซินชิงหลินที่เป็นคนรักของรุ่ยอ๋องและไท่จืออีก เนื้อเรื่องมีการหักไหวชิงพริบแฝงกลอุบายเข้มข้นมากมายในด้านความรักความรู้สึกของตัวละครก็มีความสลับซับซ้อนที่ยากจะเชื่อถือหัวใจใครได้ ทำให้เราต้องลุ้นเอาใจช่วยนางเอกว่าจะเอาตัวรอดและคว้าหัวใจพระเอกมาได้หรือเปล่าจึงมีความสนุกและมีความเข้มข้นกว่าหลายๆเรื่องที่เคยอ่าน เพราะในเรื่องนี้พระเอกกับมีผู้หญิงหลายคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตเขาซึ่งแต่ละคนก็มีความสำคัญมากกว่านางเอกจึงยากจะคว้าใจเขาได้ถึงแม้ช่วงท้ายๆจะมีอาการเริ่มเป็นทาสเมียก็ตาม แต่ก็ยังคงมีเหตุที่พลิกผันอยู่ส่วนการหักไหวชิงพริบทางด้านการเมืองเรียกได้ว่าเข้มข้นไม่แพ้กันพี่น้องต่างวางแผนใส่กันพ่อลูกต่างวางอุบายหลอกล่อกัน จึงถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกชวนติดตามไม่น่าพลาดครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปซ่างกวนจิงหงพระเอกองค์ชายแปดรุ่ยอ๋องได้ฟันแขนซ้ายเสียนอ๋ององค์ชายใหญ่จนบาดเจ็บ เพื่อขอลดโทษจากฮ่องเต้จากเหตุลอบสังหารไท่จื่อองค์ชายรองโดยยอมมอบตราผู้นำกองทัพคืนให้ทำให้ฝั่งฮองเฮาเสียนอ๋องและตระกูลหลางเชื่อใจเขาที่เป็นบุตรเขยยิ่งขึ้นเสียนอ๋องที่ยังต้องการลอบสังหารไท่จื่อ ได้เปิดเผยคนสนิทที่แฝงตัวอยู่ข้างกายไท่จื่อคือฟางจิ้งออกมาให้ทุกคนทราบเพราะต้องการให้ฟางจิ้งขโมยแผนผังขบวนเดินรถม้าเวลาเดินทางกลับเพื่อลอบสังหารไท่จื่อมาให้ ฟางจิ้งกลับไปหาไท่จื่อพร้อมทั้งบอกแผนการเสียนอ๋องไท่จื่อจึงมอบแผนผังปลอมให้ฟางจิ้งส่งมอบให้เสียนอ๋อง หลังจากนั้นฟางจิ้งได้แอบลอบเข้าไปดูแผนผังอันจริงจนได้รับพิษ จึงรีบหลบหนีการตามล่ามายังห้องนอนของเฉียวเฟยพี่สาวต่างมารดานางเอกชายาไท่จื่อบีบให้เฉียวเฟยกินยาพิษเพื่อบังคับให้ช่วยซ่อนตัวไว้จนฟางจิ้งหนีเอาตัวรอดไปได้เฉียวฉู่นางเอกชายารองรุ่ยอ๋อง ที่ได้รับการเตือนจากหลินหลางเทพที่ส่งเธอย้อนเวลามาให้ไปยังห้องหนังสือของซ่างกวนจิงหงเธอที่หลบอยู่ได้ทราบถึงซ่างกวนจิงหงกำลังประชุมอยู่กับพรรคพวกที่มีหนิงอ๋ององค์ชายห้าชายาหนิงอ๋องชินตงหนิง คุณหนูรองตระกูลแม่ทัพและจงผูตุลาการศาลต้าหลี่โดยมีเซินชิงหลิงคนรักพระเอกที่ได้รับพิษรวมอยู่ด้วยซ่างกวนจิงหงจึงใช้แมลงพิษปฏิพัทธ์ถ่ายทอดพิษจากร่างเซินชิงหลิงมาใส่ร่างตนจนสองขาเดินไม่ได้ ก่อนจะเปิดโปรงเฉียวฉู่ที่ซ่อนตัวอยู่ให้ทุกคนทราบทำให้เฉียวฉู่ที่เห็นหน้าเซินชิงหลิงทราบว่าอีกฝ่ายคือฟางจิ้งที่อยู่ฝั่งไท่จื่อเซินชิงหลิงเสนอให้ฆ่าเฉียวฉู่ทันทีแต่ฟางหมิงขันทีอาเซินชิงหลิง กับขอชีวิตเฉียวฉู่ไว้เพราะรู้จักกับแม่ของเธอจึงทำให้เฉียวฉู่รอดตายเฉียวฉู่จึงฉวยจังหวะเข้าไปจูบซ่างกวนจิงหงอาศัยการจูบป้อนไข่มุกที่หลินหลางมอบให้ช่วยสะกดพิษในร่างซ่างกวนจิงหงให้ทุเลาลง จนเขาเดินได้วันต่อมาฮ่องเต้ประกาศจะใช้การประลองล่าสัตว์มอบตรากองทัพให้กับเหล่าองค์ชายในการประลองรอบแรกหลังจากที่ซ่างกวนจิงหงยิงธนูดอกแรกไปก็ไม่สามารถยิงดอกที่สองได้เพราะพิษที่อยู่ในร่างกำเริบ เฉียวฉู่จึงอาศัยจังหวะทำทีเป็นให้เขาประคองสอนยิงธนูปล่อยธนูดอกที่สองเข้าเป้าทำให้ซ่างกวนจิงหงผ่านเข้ารอบสองพร้อมกับไท่จื่อหนิงอ๋องและเซี่ยอ๋ององค์ชายเก้าแต่พอถึงการประลองรอบที่สองให้มีผู้ติดตาม สิบคนช่วยเหลือซ่างกวนจิงหงกับสลบไปทันทีเฉียวฉู่จึงวางแผนร่วมมือกับหนิงอ๋องและเซี่ยอ๋องโดยให้รอบแรกไท่จื่อชนะไปด้วยจำนวนสัตว์ที่ล่าได้สองร้อยตัวส่วนกลุ่มที่เหลือกับไม่ส่งมอบสัตว์ทำให้รอบสอง ไท่จื่อไม่ยอมส่งมอบสัตว์ตามในขณะที่เซี่ยอ๋องส่งมอบสัตว์สองร้อยตัวเป็นผู้ชนะไปพอถึงรอบสุดท้ายแม้ไท่จื่อจะส่งมอบสัตว์สี่ร้อยตัวแต่เฉียวฉู่อาศัยสัตว์ที่เซี่ยอ๋องกับหนิงอ๋องมอบให้บวกกับที่กินยาเสริมพลัง ทำให้กลุ่มของเธอส่งมอบสัตว์ได้สี่ร้อยยี่สิบตัวจึงชนะไปแต่ในขณะที่เฉียวฉู่กำลังนำข่าวเข้ารอบไปบล็อกซ่างกวนจิงหงที่ฟื้นขึ้นมากับพบเขากำลังจูบกับเซินชิงหลิงอยู่จึงรีบวิ่งหนีออกมาก่อนจะต้องการพักผ่อน เพราะผลข้างเคียงจากยาเสริมพลังกำเริบแต่ซ่างกวนจิงหงกลับมาจับตัวเธอไว้ให้ร่วมประลองรอบสามกับเขาเพียงสองคนการประลองรอบสามเซี่ยอ๋องล่าเสือดำได้ส่วนไท่จื่อล่าสิงโตกับเสือโคร่ง ซั่งกวนจิงหงจึงใช้จิ้งจอกหิมะเงินล่อสองพยัคฆ์มาอาศัยลูกธนูของเหล่าองครักษ์สังหารในขณะชัยชนะกำลังจะเป็นของเขาเฉียวเฟยกับสั่งให้เฉียวหลงน้องสาวยิงธนูสังหารหิมะเงินเพื่อให้ตกเป็นส่วนของไท่จื่อแทน เฉียวฉู่จึงอาศัยแรงเฮือกสุดท้ายเข้าไปรับธนูแทนจนไหล่ต้องบาดเจ็บแต่ก็คว้าเอาหิมะเงินมามอบให้กับฮ่องเต้ทำให้ฝั่งซั่งกวนจิงหงได้ชัยชนะก่อนจะหมดแรงแต่ซั่งกวนจิงหงกลับไม่ยอมให้เธอสลบ ยังคงป้อนยาและกอดไว้พร้อมทั้งแสดงความรักให้ทุกคนเห็นเพื่อกดดันว่าเฉียวหลงที่ต้องการสังหารเฉียวฉู่จนไท่จื่อต้องออกมาปกป้องทำให้ฮ่องเต้ต้องออกหน้าช่วยคลี่คลายเรื่องราว ส่วนหิมะเงินก็มอบให้เจ้าก้าวน้อยน้องชายเซี่ยอ๋องที่ฮ่องเต้คิดว่ามียานวิเศษทำนายอนาคตได้และมักเรียกเฉียวฉู่ว่าจิ้งจอกขาวซั่งกวนจิงหงที่ทราบว่าเฉียวฉู่กินยาเสริมพลัง ซึ่งส่งผลต่อพิษในกายเธอทำให้อายุสั้นลงจึงไม่พอใจหลังจากรักษาเฉียวฉู่ก็สั่งลุงเถี่ยคนรับใช้คนสนิทให้เอาอาหารและผ้าห่มให้กับเฉียวฉู่ก่อนจากไปด้วยความไม่พอใจ ลุงเถี่ยจึงสั่งปี้สุย ผู้หญิงคนแรกของพระเอกหัวหน้านางกำนันไปจัดการแต่ปี้สุยกลับไปรายงานหลางหลินหลินชายาหลวงพระเอกหลางหลินหลินที่ทราบว่าปี้สุยต้องการทดสอบฐานะตนในใจซั่งกวนจิงหง จึงสั่งห้ามให้คนนำอาหารและผ้าห่มไปให้เฉียวฉู่ทั้งให้คนรับใช้ของเฉียวฉู่มาทำงานที่กระโจมของเธอเจ้าก้าวน้อยที่อยากไปเยี่ยมเฉียวฉู่จึงลากเซี่ยอ๋องมาทำให้พบเฉียวฉู่ที่ป่วยไม่ได้กินอะไรมาสองวันจนเซี่ยอ๋องเกิดสงสารสั่งให้คนทำอาหารมาให้เธอทาน ทั้งยังมอบโอสถร้อยพฤกษาให้กินเพื่อช่วยบำรุงร่างกายและพอรู้ว่าเธอนำเสื้อคลุมจิ้งจอกที่เขาเคยมอบให้มาด้วยยิ่งทำให้เขาดีใจจึงชวนเธอไปร่วมงานเลี้ยงที่คืนนี้ซั่งกวนจิงหงกับฟางจิ้งจะบรรเลงดนตรี พอไปถึงงานเฉียวฉู่ที่นั่งร่วมโต๊ะกับเซี่ยอ๋องได้พบถึงหนิงอ๋องและพวกอยู่ด้วยเซี่ยอ๋องจึงเสนอมอบเสื้อคลุมให้ชายาหนิงอ๋องและฉินตงหนิงเป็นการแอบมอบเสื้อคลุมจิ้งจอกให้กับเฉียวฉู่ต่อหน้าทุกคน แต่การแสดงของซั่งกวนจิงหงกับฟางจิ้งกับทำให้เฉียวฉู่ตกใจเพราะเพลงที่ทั้งสองเล่นเป็นเพลงเซียนถามหารักซึ่งเป็นเพลงของละครเซียนกระบี่พิชิตมารเฉียวฉู่จึงสงสัยว่าใครเป็นคนทะลุมิติมาเหมือนกับเธอ พอฮ่องเต้เสนอให้ไท่จื่อแสดงดนตรีด้วย ไท่จื่อจึงเลือกหลางหลินหลินให้เป็นตัวแทนจวนรุ่ยอ๋องออกมาร่วมแสดง เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อหน้าฮ่องเต้ โดยให้เหตุผลว่าเฉียวฉู่ไม่มา แต่เจ้าก้าวน้อยกับบอกให้ทุกคนรู้ว่า เธอมาร่วมงาน ทำให้เธอต้องออกมาร่วมแสดงกับไท่จื่อแทน ตอนแรกใครๆคิดว่าเฉียวฉู่จะเต้นรำเหมือนกับเฉียวเฟยและเฉียวหลง จึงพากันดูถูกเธอ ทำให้เธอเลือกจะเป่าขลุ่ยผสานกับไท่จื่อแทน จนทุกคนตกใจถึงฝีมือที่ยอดเยี่ยม ฮ่องเต้ที่พอใจจึงอยากให้เธอเล่นอีกเพลง เฉียวฉู่จึงใช้บทเพลงจากละครที่เศร้าสร้อยของคนที่ถามหารักบรรเลงออกมา ทำให้เสิ่นชิงหลิงตกใจจนเฉียวฉู่ทราบว่าอีกฝ่ายมาจากอนาคตเช่นเดียวกัน ส่วนฮ่องเต้ที่ได้ยินเสียงเพลงจึงถามเธอว่าเรียนจากใคร เฉียวฉู่จึงบอกว่าเป็นบทเพลงที่เธอพบในห้องฉางเฟย แม่พระเอก ตอนแรกฮ่องเต้ที่ได้ยินคนกล่าวถึงฉางเฟยก็พิโรธ แต่สุดท้ายพอคิดถึงในวัยเด็กที่เฉียวฉู่เคยปลอมตัวเป็นเสิ่นชิงหลิงปลอบใจซ่างกวนจิงหง บวกกับซ่างกวนจิงหงคุกเข่าช่วยขอร้องจึงไม่เอาโทษเธอ ซ่างกวนจิงหงที่พาเฉียวฉู่กลับรู้สึกไม่พอใจที่เธอสวมเสื้อคลุมของเซี่ยอ๋อง เพราะถึงเขาจะไม่รักเธอแต่ก็ไม่อนุญาตให้เธอไปรักใครได้นอกจากเขา โดยที่ซ่างกวนจิงหงไม่รู้ตัวเลยว่า เขาเริ่มรักและขาดเธอไม่ได้แล้ว พอบอกว่าคืนนี้เขาจะค้างกับเธอ เฉียวฉู่กับถามเขาว่าคืนนี้เขาจะออกไปไหนอีกใช่ไหม จึงทำให้ซ่างกวนจิงหงไม่พอใจตกดึกซ่างกวนจิงหงไปพบเสิ่นชิงหลิงตามนัด เพื่อเอาคำตอบจากเธอว่าจะอยู่กับเขาหรือไท่จื่อหรือผู้ชายที่เธอรัก ซึ่งเสิ่นชิงหลิงคือหลินซือเวยที่เป็นแฟนฉินเกอในปัจจุบันหรือซ่างกวนจิงหงในชาติหน้าก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างซ่างกวนจิงหง แต่ยังพาทุกคนมาเพื่อให้เกลี่ยกล่อมซ่างกวนจิงหงยอมให้เธออยู่กับไท่จื่อไปก่อน แต่ก่อนจะพูดอะไรทุกคนกับเห็นถึงเฉียวฉู่กับเซี่ยอ๋องมาปล่อยหิมะเงินด้วยกัน จึงนิ่งเงียบแล้วซ่อนตัวทันทีหลังปล่อยหิมะเงิน เซี่ยอ๋องได้แสดงว่ารักเฉียวฉู่เพราะทนไม่ได้ที่เห็นเธอถูกทรมานให้อดข้าวถึงสองวัน เขาได้มอบน้ำแกงที่ผสมโอสถร้อยพฤกษาที่หายากให้เธอดื่ม ทำให้เฉียวฉู่ซึ้งใจเพราะเขาเป็นคนแรกที่เห็นใจเธอจึงคิดจะดื่ม จนร้องไห้ออกมาทำให้เซี่ยอ๋องพุ่งเข้ามากอดและจูบหน้าผากเธอจนซ่างกวนจิงหงที่มองอยู่ถึงกับโมโหพุ่งออกไปขัดขวางทำลายน้ำแกงทิ้งก่อนพาตัวเฉียวฉู่กลับ ทั้งยังขู่เซี่ยอ๋องไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเฉียวฉู่อีกและสั่งห้ามทุกคนพูดถึงเรื่องนี้เฉียวฉู่ที่โดนพาตัวกลับคิดหลบเลี่ยงซ่างกวนจิงหงที่พยายามมีอะไรกับเธอจึงเอาโถกระเบื้องขึ้นมาขู่ ตอนแรกซ่างกวนจิงหงคิดว่าเธอจะทุ่มใส่เขาจึงไม่สนใจแต่เฉียวฉู่กับใช้โถกระเบื้องตีหัวตนเองทำให้ซ่างกวนจิงหงตกใจก่อนเธอจะใช้เศษกระเบื้องขู่เขา แต่ซ่างกวนจิงหงที่ไม่สนใจยังคงพยายามแย่งเศษกระเบื้องและรักษาบาดแผลให้เธอโดยไม่สนใจบาดแผลที่โดนกระเบื้องบาดมือตนเขาตกลงกับเธอว่าถ้าเฉียวฉู่ไม่พบเซี่ยอ๋องและยอมอยู่กับเขา เขาจะทำตามที่เธอต้องการทุกอย่างซึ่งเฉียวฉู่ก็ตกลงเพราะต้องการช่วยเหลือแม่เธอกับชนเผ่าพอจัดการแผลและสั่งอาหารให้เฉียวฉู่อย่างใส่ใจเสร็จซ่างกวนจิงหงจึงไปเอาเรื่องหลางหลินหลิน ด้วยการลงโทษปี้สุยให้ดูเป็นการตักเตือนก่อนกลับมาหาเฉียวฉู่พอเธอเห็นเขายังไม่ทำแผลจึงทำแผลให้ทำให้ซ่างกวนจิงหงดีใจเจ้าก้าวน้อยล้มป่วยจนฮ่องเต้ตกใจมาดูฉินตงหนิงที่ปลอมตัวเป็นนางกำนันดูแล จึงบอกเจ้าก้าวน้อยละเมอว่าไท่จื่อฮ่องเต้เขตล่าสัตว์ไท่จื่อทำให้ฮ่องเต้สงสัยสั่งคนสนิทไปตรวจสอบก่อนจะพาฮ่องเต้ไปแอบฟังไท่จื่อกับเซินชิงหลิงพูดคุยกันถึงเรื่องเสียนอ๋องจะลอบทำร้ายตน เขาจึงกะยืมมือเสียนอ๋องปลงพระชนฮ่องเต้แทนแต่เซินชิงหลิงพูดทัดทานไว้จึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นซ่างกวนจิงหงแทนฮ่องเต้ที่ได้ยินจึงสั่งไปสืบข่าวถึงอ๋องทุกคนพบว่าไท่จื่อออกไปไหนไม่มีใครรู้ ซ่างกวนจิงหงพาเฉียวฉู่ไปเที่ยวเล่นเซี่ยอ๋องพาสนมไปบ่อน้ำร้อนหนิงอ๋องพาชายาออกไปพลอดรักยิ่งทำให้ฮ่องเต้ยิ่งสงสัยทุกคนด้านซ่างกวนจิงหงที่ปลอมตัวเป็นไท่จื่อ ได้หลอกให้เฉียวฉู่ไปเห็นเซี่ยอ๋องกำลังมีอะไรกับสนมที่บ่อน้ำร้อนก่อนมาพาตัวเธอกลับไปพอเซี่ยอ๋องทราบก็ไล่นางสนมที่วางยาตนไปพร้อมทั้งคิดหาวิธีจะชิงอำนาจเพื่อจะชิงเฉียวฉู่มาจากซ่างกวนจิงหง ระหว่างนั่งรถม้ากลับซ่างกวนจิงหงเลือกที่จะนั่งกับเฉียวฉู่ทำให้เธอที่รู้ถึงอันตรายยิ่งทำให้เธอไม่พอใจเขาเพราะรู้ดีว่า เขาตกเป็นเป้าโจมตี แต่พอคนร้ายที่บุกมาโจมตีทราบว่าคนในรถคือซ่างกวนจิงหง จึงถอยหนีแต่กับมีคนร้ายกลุ่มที่สองของไท่จื่อบุกเข้ามาโจมตีทำให้ซ่างกวนจิงหงต้องปกป้องเฉียวฉู่ แต่อยู่ๆฮ่องเต้ที่อยู่ในรถม้าคันหลังทั้งสองก็เผยตัวทำให้คนร้ายกลุ่มที่สามบุกเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเป้าไปที่ฮ่องเต้หนิงอ๋องกับเซี่ยอ๋องที่อยู่รถด้านหน้าซ่างกวนจิงหงจึงเปิดเผยตัวออกมาปกป้องฮ่องเต้พร้อมทั้งมีคนร้ายกลุ่มที่สี่ปรากฏตัวออกมาไท่จื่อมองดูเหตุการณ์ถึงกับทราบว่าหลงกลแล้ว เพราะเขาที่แยกออกมาตามหาทหารลับของซ่างกวนจิงหงกับไม่สามารถไปช่วยฮ่องเต้ได้ทันไท่จื่อที่เห็นหนิงอ๋องไม่ได้ออกมาช่วยซ่างกวนจิงหงจึงคิดว่าไม่ได้ร่วมมือกันตามที่เขาสงสัย ก่อนหนิงอ๋องจะพาคนออกมาช่วยฮ่องเต้ในตอนท้ายไท่จื่อจึงรีบพาคนกลับไปช่วยฮ่องเต้ทันที แต่ในระหว่างที่รถม้าฮ่องเต้กำลังจะตกเหว ซ่างกวนจิงหงรีบพาเฉียวฉู่ไปผลักรถม้าทำให้ทั้งสองตกเหวแทน ซ่างกวนจิงหงจึงโยนเฉียวฉู่ขึ้นไปแล้วคว้ามือเธอไว้แต่อยู่อยู่หัวไหล่เฉียวฉู่กับโดนทำร้ายจนต้องปล่อยมือซ่างกวนจิงหงทำให้เขาร่วงลงไปในหุบเหวก่อนที่แส้เงินของซ่างกวนจิงหงจะรัดคอเฉียวฉู่ให้ร่วงลงไปอีกคน จนฮ่องเต้พิโรธสั่งให้คนร้ายกลุ่มที่สามและสี่หยุดโจมตีเร่งไปช่วยเหลือซ่างกวนจิงหงทันทีส่วนไท่จื่อที่รีบมาสมทบก็โดนฮ่องเต้ตบหน้าท่ามกลางความตกใจของทุกคน เสิ่นชิงหลิงได้ยินเสียงแนะนำจากความว่างเปล่าบอกเธอว่าตงหลินหวังมีสนมคนโปรดแซ่หลินชีวิตเสิ่นชิงหลิงจะไม่จบที่นี่เธอจึงรีบกระโดดลงไปก่อนจะโดนแส้เงินของซ่างกวนจิงหงรัดเอวเอาไว้เฉียวฉู่ที่ทราบดีว่า ซ่างกวนจิงหงเข้าใจเธอผิดที่ปล่อยมือจากเขาพอเห็นเขากำลังพลอดรักอยู่กับเสิ่นชิงหลิงและพื้นที่เหยียบไม่สามารถรองรับน้ำหนักของสามคนไหว เฉียวฉู่ที่คิดล้มเลิกการช่วยเหลือทุกคนจึงปล่อยมือให้ร่างเธอร่วงตกลงไปทำให้ซ่างกวนจิงหงใช้แส้เงินส่งร่างเสิ่นชิงหลิงขึ้นไปแล้วกระโดดตามลงไปด้วยความโกรธ เขาใช้แส้เงินรัดร่างเฉียวฉู่เข้ามากอดแล้วตวัดแส้ไปรัดต้นไม้แต่แส้กับขาดทำให้ทั้งสองยังตกลงไปซ่างกวนจิงหงจึงใช้ร่างของตนรับแรงกระแทกจนโดนหินแทงหลังได้รับบาดเจ็บก่อนว่ายน้ำพาเฉียวฉู่ขึ้นฝั่ง ก่อนซ่างกวนจิงหงจะสังหารสัตว์อสูรช่วยชีวิตคนเผ่าเทพไว้แล้วสลบไป พอเฉียวฉู่ฟื้นขึ้นมาคนเผ่าเทพได้พาคนย้อนมาช่วยเหลือ แต่กลับทำให้เฉียวฉู่ต้องประหลาดใจ เพราะผู้นำเผ่าเทพกับมีหน้าตาคล้ายบิดาและมารดาเธอ ส่วนองค์หญิงรั่วเสวี่ยกับมีใบหน้าคล้ายเฉียวเฟย พอเฉียวฉู่กับซ่างกวนจิงหงถูกพาเข้าไปในหมู่บ้านเทพที่ได้รับการปกป้องจากเทียนเฟย หลี่ซ่งที่เป็นหมอประจำหมู่บ้านขอให้เฉียวฉู่ยอมมีอะไรกับเขา เพื่อแลกกับการรักษาซ่างกวนจิงหง ตอนแรกเฉียวฉู่ปฏิเสธเพราะเธอยังไงก็จะแยกจากเขาอยู่แล้ว ถ้าซ่างกวนจิงหงไม่ได้เป็นฮ่องเต้ การสร้างสุสานก็จะไม่มีและฉินเกอ ผู้ชายที่เธอรักในชาติปัจจุบันก็จะไม่ตาย แต่หลังจากที่เฉียวฉู่วิ่งหนีออกไป รั่วเสวี่ยกับยอมรับข้อเสนอของหลี่ซ่งแทน หลังจากที่วิ่งหนีไปได้สักพักเฉียวฉู่ที่ตัดสินใจได้ก็ย้อนกลับมาพร้อมทั้งยอมรับข้อเสนอของหลี่ซ่ง แต่ซ่างกวนจิงหงกับได้รับการรักษาแล้ว เพราะเขาที่ฟื้นขึ้นมาถึงจะโกรธแค้นเฉียวฉู่ที่หนีไป แต่ก็พอใจที่เธอไม่ยอมรับข้อเสนอ เขาจึงรับข้อเสนอของหลี่ซ่งโดยการแลกกับความทรงจำของตนแทน ทำให้เขาไม่สามารถจดจำเรื่องราวของตนเอง รับรู้เพียงแต่เรื่องราวที่เฉียวฉู่เล่าให้ใครๆฟังว่า เขาเป็นเพียงคนรับใช้ของเธอที่ช่วยให้เธอหนีการแต่งงานที่ไม่ต้องการมาเท่านั้น หลี่ซ่งทิ้งบ้านให้เฉียวฉู่กับซ่างกวนจิงหงอยู่แล้วออกไปเก็บสมุนไพร ในขณะที่เฉียวฉู่ยังวางตัวเป็นคุณหนูให้ซ่างกวนจิงหงดูแล มีหลายต่อหลายครั้งที่ซ่างกวนจิงหงรู้สึกว่า รักเธอจึงอยากจะครอบครอง แต่กลับโดนเฉียวฉู่ที่ตั้งสติได้ไม่ยอมมีอะไรกับเขาเป็นครั้งที่สี่ทำให้ซ่างกวนจิงหงพยายามหักห้ามใจและขอให้เธอรักเขา ลืมผู้ชายที่เธอรักไปซะแต่เฉียวฉู่ยังคงเลือกที่จะปากแข็งและปฏิเสธ แต่อยู่อยู่ยาพิษของเฉียวเฟยกับกำเริบขึ้นทำให้เฉียวฉู่ทรมานจนหมดสติไป ซ่างกวนจิงหงตอนแรกคิดไปตามตัวหลี่ซ่งให้มารักษาแต่อยู่ๆกับจดจำได้ถึงความสามารถทางการแพทย์ขึ้นมา จึงช่วยรักษาเฉียวฉู่เอง ทำให้เขาทราบว่าในร่างของเธอมีพิษถึงสามชนิด คือยาสิ้นโฉมยาพิษกล้วยไม้เหมันและยาพิษของเฉียวเฟย แต่ยังดีที่ในร่างกายของเธอมีโอสถร้อยพฤกษาสองเม็ดช่วยยื้อชีวิตไว้จึงรอดชีวิตมาได้ เขาจึงบอกว่าพิษสอง ชนิดแรกเขาสามารถรักษาให้ได้แต่ชนิดสุดท้ายต้องรอให้รู้สูตรยาของอีกฝ่ายก่อนจึงจะรักษาให้ได้ จึงทำให้เธอประหลาดใจเพราะเธอทานโอสถร้อยพฤกษาเพียงเม็ดเดียวที่ได้จากเซี่ยอ๋องเท่านั้น ซั่งกวนจิงหงยังพยายามจะมีอะไรกับเฉียวฉู่เพราะรู้ดีว่าเธอก็รักเขาเพียงแต่ต้องหยุดลง เมื่อเห็นถึงใครบางคนที่เหมือนกับตนเองจ้องมองมาอย่างเย็นชาส่วนเฉียวฉู่ซึ่งเห็นซั่งกวนจิงหงแผลกำเริบก็ได้ทำแผลให้เขาทั้งยังลังเลว่าถ้าเขาเกิดไม่ได้ความทรงจำกลับคืนมาหรืออยู่ที่นี่ตลอดไปก็อาจดี เพราะถ้าเขาไม่ได้เป็นฮ่องเต้ไม่มีการสร้างสุสานฉินเกออาจไม่ตาย